เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี เซอร์ไพรส์ ป้าป้าป้าตุ๋ยบอก
ครับว่าสวย
ป้าตุ๋ยนะคะ มอบน้ำ ให้กับครัวกลางไว้ดื่มกันเฮลั่น
สิบสามแพ็ค
สิบสามแพ็คป้าช่วยกันลงก่อนแล้ว
โทรศัพท์
อุ้ยขอบคุณมากเลยเอาหมวกมาให้น่ารักมาก
โทรศัพท์ก็อีก โทรศัพท์ก็อีกเครื่องนึงหายไปไหนแล้ว
เอาอีกแล้ว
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 หาโทรศัพท์ไม่เจออีกเครื่อง
โทรศัพท์หายไปแล้ว
โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งหาไม่เจออีกแล้วมันเป็นประจำเลย
หนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้วนี่
อ้าวเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยพี่น้อง
ชาร์จแบตอยู่นี่
ทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยบ่ได้แกล้งเด้อค่ะพี่น้องมันลืมจริงๆ
อืม
ตกเป็นเรื่องยูทูบอะลืมโทรศัพท์นะ
เสือถึงกับตะลึง อึ้ง สุดทึ่ง
อย่างนี้ถ้าซื้อเครื่องสี่หมื่นทำไงเนี่ย
ก็คงจะไม่ต้องเอาออกไปไหนเลยก็
ไว้ใน นี่เลยใส่ตรงนี้ไว้นะ
เออก็จะ ก็จะติดตัวตลอดเลย
อืม
เมื่อคืนรู้ไหมค่อยนอนมัดที่เอวไว้เลยนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่ ฮะ
อืม
เมื่อคืนค่อยนอนมัดที่เอวไว้เลย
เออค่อยจะเอาแนบอกไว้ตลอดเลย
อืม
เอฟ ซี เซอร์ไพรส์นะคะ มอบน้ำให้นะคะขอบคุณน้ำใจจาก เอฟ ซี เด้อ
ป้าตุ้ยป้าตุ้ย
ป้าตุ้ยนะคะ
ป้าตุ๋ยป้าตุ๋ย
โอ้ป้าตุ๋ยป้าตุ๋ย
ป้าตุ๋ยนะคะ ขอให้ครอบครัวป้าตุ๋ยนะคะอยู่เย็นเป็นสุขดังสายน้ำนะคะ
ดังสายน้ำ ยุ่มชุ่มฉ่ำเย็น
ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสาย
ปัญหาไหลหนี เป็นเศรษฐีร้อยล้าน
เงินเข้าไปเงินไหลมาเพิ่มเท่าทวีคูณเป็นล้านเท่าพันเท่าเป็น
อย่าเจ็บอย่าจน
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงเฮงตลอดปีตลอดไป
ไปเอาของตัวเองมาต่อเลย
ด้วยเธอ
นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ต่ออะไร
นั่นของตัวเองอะเอามาสะพายตรงนี้เลย
นี่เหรอ
ตรงไงหน้าบ้านเลยพวก
อ๋อ
ไปมาต่อคลิปนี้เลย
เออเออเออเดี๋ยวคนน้ำพริกก่อน
อืม
ใครส่งอะไรมา
เอาส่งอะไรนะ
หมดแล้ว
อืม
มีข่าวดีมีข่าวดีนะของดาด้านะ โอ้แล้วเราเราเขาจะมาแกะเลยตรงนี้นะ อือหือ โอ้โหอ๋อยังยัง
อะไรทำไมมัน
อืมมาแล้ว
มาแล้วมันคืออะไร
อืมอ่ะตรงนี้ภาพสวยแล้ว
แอนบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเซอร์ไพรส์นะคะ มันคืออะไรเนาะนะคะ
ไหนยังไง
ใครเป็นคนส่งมา
คุณคุณป้าดา คุณป้าดาแฟมิลี่ อืม
อ๋อ
อืมดูสิ
แล้วคนส่งล่ะ
คนส่งคือใครดู
อ่านได้ไหม ตัง
คนส่งคือคุณพิมพ์
คุณพิมพ์
คุณพิมพ์ คุณเป็นคุณพิมพ์เป็นคนส่ง อ้าวแกะ เรามารอลุ้นกันว่ามันคืออะไร
ลุ้นลุ้นลุ้นมันคืออะไร
จริงๆปุ๊บมาแล้วปุ๊บปุ๊บดึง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 
เซอร์ไพรส์จาก
ดึงดึงดึง
คุณพิมพ์ให้กับคุณน้องดาด้า
อืม
เปิดยังไง
ขนน้ำลงเรียบร้อย
อ่าเปิดยังไงเปิดยังไง
เปิดยังไงเปิด
เปิดยังไงปุ๊
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
แล้วมีเซอร์ไพรส์ของใคร
เออ
วันนี้ยังมีสะพ้ายดาด้าอีกแล้ว
แม่ดาแฟมิลี่
ไปอีกแล้ว
เหรอ
เออ
หนึ่ง
สอง
สอง โอ
ที่นอน
โอ้
โอ้
ที่นอนปิกนิกแบบพับสามชั้น
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
อืม
สามเออเขาเรียกอะไรนะ
อ้าว โอ
สี่ส่วนพูดผิด
้ อืมแล้วก็วางข้างบน
สวยแฮม
เอ้าเหมือนเสือเหมือนเสือเลยอะ
นั่นแหละมันเป็นที่นอนมันสามารถพับได้
เหมือนเสือเลย
เวลาเดินทางจะสะดวกไง
โอ
โอ้
นี่ไง
้ สวยสวย
สี่สี่ส่วน
เอาดึงมา
โอ้สีเหมือนพระเลย
ดู
อ่า
เออเหมือนเสือเลยเนาะ
ไม้ก็สีบ้านๆเรานี่แหละ
สีบ้านเราอย่าไปว่าอย่างนั้น
เออ นั่นแหละดิโอ้ สวย
โอ้สวยมากเลย
ทางไหนนอนทางไหนนี่
โอ้
ฮะ
เอานอนลงดูสิ
แทบน้ำตาไหลเลยสิ
เอาขึ้นนอน
แล้วนอนบนรถนั่นแหละทดสอบไปเลย
อืม
เอาตายขึ้นบ่ได้
ความยาวได้ไหมหรือว่ายังไง
เกิบมันจะเปื้อนนะต้องถอดเกิบ
แกยาวอยู่แล้วดา
อืม
ถอดไม่ถอดมันก็มีค่าเท่ากัน
วันนี้สีชมพูชมพูทั้งชุด นี่นะ เขาให้ทำอะไรก็ทำ
โอ้ทำไมมันนุ่มจังเล
ไปไป
ย
ไปนวด
ไหนไปดูไปใกล้ๆดิ
ไปนวด
ไปใกล้ๆดิเอาอืมไปใกล้ๆดิ
โอ้ย นุ่มมากเลยนะ มานอน
อืม
ลองมานอนดูสิ
อืมมีการนอนดูสิ
เออเห็นมันบางๆอ่ะนุ่มมากเลยนะนี่
อืมบางๆนุ่มมากเลยใช่ไหม
อืม คือถ้า
เออ
อืม
จะ
เขาใช้เขาเขาเรียกว่าถ้าเขาใช้ใยสังเคราะห์แบบดี มันก็จะนอนนุ่มสบายไม่ปวด
ดาด้านอนให้ถึง
ค่ะ
หลัง
แปดนาทีนะ
อืม
ให้ถึงแปดนาทีเลยเหรอ
นอนกิ้งไปกิ้ง
เออนอน
เออ
เพราะว่าไหนๆก็เมื่อยแล้วไปทำความ
แสดงว่า
เอารถมาเก็บปะ
สะอาดบ้านป้าอ้วนมาเมื่อกี้
แสดงว่าพรุ่งนี้เนี่ยนอนตื่นแปดโมงแน่ๆเลย ก็ที่นอนมันนุ่มมันหลับสบายหลับเพลิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูซิว่าเป็นยังไง
อ่ะนิ่มจริงๆค่ะนิ่ม
ไม่
ไหนอ่ะ
จริงๆ
ดีดีดี
กล่องไปไหนอ่ะ
เออ
เออ
ดีดีเพราะว่า
ดาด้า
ขนแมวไม่ติดนะนี่
เขาให้นอนทางนี้ก็ไม่ให้นอนทางนี้
จริงเหรอ
เออ
เขาให้นอนทางนี้เขาไม่ได้ให้นอนทาง
อ๋อ
คุณพิมพ์เนี่ยน่าจะเป็นร้านหรือเปล่า
นี้
หรือว่าเป็นชื่อผู้ใหญ่ใจดี
ของใคร ใครผู้ใหญ่ใจดีคือใคร
เป็นชื่อผู้ใหญ่ใจดี
เอฟซี ดูดาด้าสับสนแล้วเขาคือมันนอนได้สองข้างเลยถ้าป้าดาจะนอน
ไม่แน่ใจนะฮะมามา
อ่า
เอออ่าแล้วแต่ป้าดาจะนอน
เออมันนิ่มแล้วก็มันก็เก็บง่ายพับง่ายสะดวกสบายเวลา
อืมนี่เขานอนทางนี้
เออ เวลาไปนู่นไปนี่เราก็พกพาไปได้เนาะ
สวย
อืม
เหรอ
ดาถึงกับ
ใช่ก็ใส่นี่เลย
โอ
น้ำตาไหล
้
จริงค่ะแม่ดาถึง
โอ
ไหนอันนี้แทบ้น้ำตาไหลเปล่า
ยว่าแล้ว
ถึงแทบน้ำตาไหลคือ
อีกแล้วแทบน้ำตาไหลอีกแล้ว
มัน
ว่าแล้วว่าทำไมคุ้นๆจังเลย
คุณพิมพ์ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
คุณอะไร
นี่ บ้านหนองบอนโกสุมพิสัย ที่พี่เสือไปทำโอท็อปเนี่ยแหละ
เอา
จริงเหรอ
นี่แหละอ่า
ไม่คนคุณคุณพิมพ์เป็นผู้เป็นผู้ส่ง
อันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าส่งที่มาจากอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม
อืม
อ๋อ
คือที่พี่เสือไปพัฒนาสินค้าโอท็อปเสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสือเสือดูผู้ทรงผู้
ของเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทรง
ไม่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 ใช่คุณจังเพง
ไม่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 
ส่งให้แม่ดาแฟมิลี่นะ
ก็คือว่าตอนที่พี่เสือไปทำโอท็อปเนี่ย
เดี๋ยว
ยูทูบติดอ่างนะฮะ
ไม่ใช่คุณจันเพลงส่งให้คุณจันเพลงนะ
ตอนที่พี่เสือไปทำโอท็อปก็คือว่าเนี่ยได้เข้าไปพัฒนากลุ่มกลุ่มสินค้าโอท็อปที่เป็นเสื่อเนี่ย
อ๋อ
โอ
ให้เขาแปรรูปไปเป็นสินค้า
้ โห ยาว
อ๋
ต่างๆอ่า
เลยทีนี้ได้พูดยาวเลย
อ
ก็คือเป็นทั้งที่นอนปิกนิกก็ได้เป็นที่นั่งของพระ
เสือนะ เหรอ เหรอ
อ่าแล้วก็เป็นพวกอ่ารองเท้าเป็นกระเป๋าเป็นอะไร
อืม
อ
เงี้ยอืม
ื
ไม่สมมติว่า
ม
เออ สมมติว่าเราจะไปอ่าปฏิบัติธรรมสักสามวันเราก็พกพา
นี่แหละ
อ๋อ
ไปได้เนาะ
ปฏิบัติธรรมสักสามวันพี่น้อง
ปฏิบัติ
เอาพูดไว้ล่วงหน้า
เอาจ้ะ
เอาสสรุปรู้หรือยังผู้ส่ง
อืม
คุณจันเพงส่งให้แม่ดาแฟมิลี่บอกหรือว่ายังไง
ก็ดูตามนี้เลย
คือตามตามถุงเนี่ยคุณพิมพ์แต่เราไม่รู้
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์
ค่ะคุณพิมพ์
ว่าคุณพิมพ์คือผู้ใหญ่ใจดีด้วยหรือว่าเป็นร้านค้าด้วยหรือว่ายังไง
แต่ แต่คุณพิมพ์น่ะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ก็เห็นคอมเมนต์มาในคอมเมนต์แม่ดาว่า
อืม
แม่ดาแม่ดาว่าจะไปซื้อบ้านม่วง
นั่น นั่น
เอฟ ซี ก็เลยบอกว่า
ได้อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปซื้อ
นั่น
เพราะว่า
เออได้เลย
ที่บ้านซื้อมาสองอันแล้วใช้แค่อันเดียว
อืม
เออ แล้วก็
ครับ
อ่าดีใจกับป้าดาด้วยนะ
บอกว่า
เป็นที่มาของ
ได้ เขาเรียกว่าที่นอนใหม่
เซอร์ไพรส์ครั้งนี้
อะไรได้ได้ใหม่มั่งเดือนเนี้ยมีสะใภ้ใหม่เยอะมาก
เป็นที่มาของเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
อืม
เลย
เพราะว่า
เซอร์ไพรส์
สำหรับดาด้า
เพื่อนบอกว่าไม่ต้องไปซื้อนะแม่ดา เพราะว่ารอสักแป๊บซื้อมาสองอันแล้วใช้แค่อันเดียวเพื่อนบอก
อืม อ
อืม
อย่างนี้
ืม
นั่นแหละ
อ๋อ เพิ่นซื้อไปแล้ว
จ้าเพื่อนซื้อไว้แล้ว
แล้วก็แบ่งมาให้ป้าดา
เพื่อนเพื่อนใช้แค่อันเดียวไม่ได้ใช้สองอัน
อืม จ้ะ
เพื่อนซื้อมาสอง
ครับ
อืม
อัน
อ่า ก็ดีใจกับป้าดาเนาะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะแต่ว่า
อ่าอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซีท่านมากค่ะสวัสดี
คุณพิมพ์นะคะ